มาดูข้อดีและข้อเสียของมวยคู่ที่สองในรายการมวยไทยเจ็ดสี ข้อดีของเพชรสามเพชรมวยไทยยิม ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรง ใจสู้ เป็นมวยเปิดเกมมีลูกขยัน บูดุดัน ดีกรีแชมป์ เอส เค เอส เวทีมวยราชดำเนิน เป็นมวยขวาแต่หน้าซ้ายออกได้ดี ออกได้แม่นหวังผล บรรยากาศในเวทีหน้าเสือดีกว่า ข้อเสียของเพชรสามการออกอาวุธชงชางไม่รัดกุม การป้องกันตัวไม่ดี กระดูกมวยเป็นรอง ข้อดีของเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอิน ฝีมือมวยดีกว่า สู้นอกได้สู้ในดี ประเภทต่อยนำปล้ำตี กระดูกมวยดีกว่า ชกในเวทของตัวเอง ข้อเสียของเด่นเมืองจันทร์ต่อยทรงตั้งรับ การยืนระยะไม่ดี หน้าเสือเป็นรอง ค่ายมวยคู่ปล้ำคู่ซ้อมเป็นรอง สำหรับมวยคู่นี้ชอบไปที่เพชรสามเพชรมวยไทยยิม ร่างกายแข็งแกร่งกว่า เป็นมวยเปิดเกมมีลูกขยันอาวุธหนักแรง หน้าเสือบรรยากาศในเวทีดีกว่า ไฟนี้จะชนะเด่นเมืองจันทร์ไปได้
มาดูข้อดีและข้อเสียของมวยคู่ที่สามรองคู่เอกในรายการมวยไทยเจ็ดสี ข้อดีของอเล็ก สิงห์มาวิน เป็นมวยฟอร์มสด อาวุธมวยหลากหลายและเร็วกว่า ร่างกายแข็งแกร่ง แข็งแรง ฝีมือมวยกระดูกมวยดีกว่า เป็นมวยบู๊มวยเดินเปิดเกมใจสู้ หน้าเสือบรรยากาศในเวทีดีกว่า ข้อเสียของอเล็ก เสียเปรียบรูปร่างช่วงชก เวทไม่เต็ม ข้อดีของเยี่ยมยุทธ เป็นมวยฟอร์มสด ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ชกในเวทของตัวเองเต็มเวทกว่า ข้อเสียของเยี่ยมยุทธ หน้าเสือเป็นรอง ฝีมือและกระดูกมวยเป็นรอง อาวุธช้ากว่า ใจเป็นรอง ค่ายมวยคู่ปล้ำคู่ซ้อมเป็นรอง สำหรับมวยคู่นี้ชอบไปที่อเล็กสิงห์มาวิน ชอบที่อาวุธหลากหลายและรวดเร็วกว่า ร่างกายแข็งแกร่งกระดูกมวยดีกว่า บรรยากาศในเวทีหน้าเสือดีกว่า ไฟต์นี้อเล็กจะชนะเยี่ยมยุทธปอมงคลอินป้องกันแชมป์ร้อยห้าปอนด์เวทีมวยไทยเจ็ดสีไปได้แบบสนุก
มาดูข้อดีและข้อเสียของมวยคู่ที่สี่คู่เอกในรายการมวยไทยเจ็ดสี ข้อดีวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน ฝีมือมวยดีกว่า เป็นมวยฟอร์มสด ได้เปรียบมวยทางซ้าย อาวุธหนักแรง เป็นมวยมีนาทีทอง เก๋าเกมกระดูกมวยดีกว่า ดีกรีแชมป์สามเวที ข้อเสียของวันชัยน้อย วินัยไม่ค่อยดี ย้ายค่ายซ้อมบ่อย มีรายการชกไม่ต่อเนื่อง ข้อดีเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ฟอร์มสด ร่างกายแข็งแกร่ง มีรายการชกต่อเนื่องร่างกายได้เคลื่อนไหวบ่อยเดินเบียดบทได้ดีใจสู้ สู้ในดีกว่า ข้อเสียเด่น เป็นตัวรุกไฟนี้ต้องเดินเข้าหาเพื่อจะจับใน สู้ในเกมของตัวเอง ดูแล้วว่าจะเสียเปรียบคู่ชก ซึ่งคู่ชกเป็นมวยจังหวะสองอาวุธหนักแรง ดักเตะดักต่อย ศอกสวน ทำให้มีโอกาสสูงมากที่จะโดนนับโดนน็อกสำหรับมวยคู่นี้ชอบไปที่วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน ฝีมือมวยกระดูกมวยดีกว่าไฟนี้จะชนะเด่น สิทธินายกทวิตพงศ์ไปได้แบบมีลุ้นนับลุ้นน็อกสำหรับคู่เอกในรายการมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
มวยไทยเจ็ดสีตีกันตัวแตกหน้าแหกอีกแล้วเธอ เออยูโย คู่เด็ดเจ็ดสีสายไหลเรือไฟวันชัยน้อยสายทั้งแท้ ตัวแสบเมืองนาคาพญานาคราชนครทัพนนลูกทัพมาใช้ มวยฝีมือเก่าเก่งวัดเขาเท้าศอกเด่นตัวตึงนาเกขวีตะพงเข้าในตีเน้นเน้นนอกกับในวัดใจใครดีกว่าใช้ไปต่อ เออ เอออยู่อยู่ มวยไทยเจ็ดสีฉีกทุกความมันตีกันตู้แตกอีกแล้วเธอ เออเออ เออ หมดสนามทำงานดุนดุนสายต่ำทำงานอีกแล้วเธอมวยไทยเจ็ดสี ตีกันตู้แตกหน้าแหกอีกแล้วเธอ